ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการคัดเลือกงัวนะครับ สำหรับมือใหม่ มือใหม่ที่ว่าท่านอยากฮู้ว่าวากิวคัดเลือกจั่งใดนะครับ เห็นแต่ว่างัวดำ งัวดำ งัวดำก็เอาเบิดเลย เดี๋ยวมาเบิ่งพี่ลาวสิบอกลักษณะนะครับ บางอย่างนะครับ ว่าวากิวลักษณะมันเป็นจั่งใดครับ พ่อแม่พี่น้องที่สนใจในการเลือกงัววากิวครับนะ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ
อันดับแรกนี่คือหน้ามันจะค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ มีเขานะครับ เขารูปแบบจั่งใดก็ได้นะครับ เขามันนะครับ หูนี่ครับผม หูของมันนี่มันก็ต้องเป็นคล้ายๆกับหอกนะครับ ใบหอกอันนี้คือนะครับผม
ครับ
นะครับ แล้วก็หลังนี่ต้องตรง หลังตรงนะครับ
หลังตรง
หลังตรง
ไปละ เอาเบิ่งตัวใหญ่ก็ได้ เอา
หลังตรง แล้วก็หาง
หางกระดก
มันจะกระดกขึ้นนะครับ
นั่นนะครับ พี่น้อง
คือหางกระดกขึ้นนะครับผม
นี่นะครับพี่น้อง ครับ หางกระดกขึ้นนะครับ
หางกระดก
หลังตรงนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
หลังตรง
แล้วก็สะดือ แล้วก็สุดท้ายบอกเขาว่า อันก็สะดือมันก็ต้องชิดแน่จักหน่อยนะครับผม นะครับ สะดือชิดนี่สำหรับตัวผู้เนาะ
ตัวผู้นะครับ
ผม ก็ขั้นตอนก็มีอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ในการเลือกงัวเขา
วากิวเนาะ
ครับ เบิ่งงัววากิวนะครับผม
โอเค สำหรับคนที่ยังตัดสินใจเลือกงัววากิวบ่เป็นก็เป็นมือใหม่เนาะ ครับ ให้เบิ่งเป็นแนวทางไว้
ครับ เป็นแนวทางนะครับ
ครับ โอเค
เพราะว่างัววากิวมันก็มีผสมบราห์มัน ผสมเล่ ผสมกัด มันก็ว่าไปนะครับ
ครับ โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ